Good morning อากาศหนาว แหม่มก็เลยลงเพาะผักสลัดไว้ละ ก็เลยลงผักสลัดทิ้งไว้ ยามว่างนะคะ นี่คือชีวิตอเมริกานะจ๊ะ มีพื้นที่นิดเดียว แต่เราสามารถปลูกนั่นปลูกนี่ได้ อยู่ที่เราความตั้งใจ มาแอบดูหน่อยซิ ถั่วอีนาง ว้าว Look at that อีนี่ถั่วนะคะ คือวิธีทำของแหม่มเนี่ย เมื่อเราเด็ดไปแล้ว เราก็ต้องปลูก นี่ผักตั้งอ๋อนะคะ แล้วก็ปลูกสิ่งสักวันนี้ก็ได้รื้อแตงโมออกนะคะ หมดเวลาละ ข้างล่างมันก็จะดูนะคะ แถวล่างนี่แหม่มจะปลูกสลัด ปลูกผักกวางตุ้ง ปลูกผักคะน้า สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ พื้นที่ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูช่วงบนแหม่มทำอะไร <laughs> คือปลูกทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผักกินกับป่น เดี๋ยวจะดึงออก วันนี้จะดึงออกนะคะ แล้วระหว่างดึงเนี่ย มันก็จะมี คือถ้าเรารู้จักแพลนไว้ วางแผนไว้ เราก็จะไม่อด จะมีผักตลอดนะคะ แต่แบบนี้ นี่ อันนี้จำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นผักชีเนาะ ใช่ละ ผักชี นี่แหม่มจะเอาสลับสับเปลี่ยน ตัวนี้ได้ถึงเวลากินแล้วนะคะ ถ้ามีแมลงแบบนี้ก็คือปลอดสารนะคะคุณผู้ชมคะ ปลอดสาร มาดูถั่ว ถั่วเนี่ย เม็ดมันเยอะ ก็เลยต้องหาบ้านให้มันอยู่นะคะ นี่ ถั่วนี้สามารถ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เด็ดได้ละมั้งเนี่ย เด็ดได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเด็ด แล้วก็ดอกอินทวาก็เริ่มเป็นดอกละ เดี๋ยวเวลาเขาบานมานี่นะ เอาไม่อยู่เลยนะ 200 กว่าดอกนะคะ ดูสิ เวลาเขามา ยิ่งเด็ดมันยิ่ง อันนี้เป็นพันธุ์ที่ดอกใหญ่มาก ผักบุ้งนะคะ แหม่มก็เก็บพันธุ์ไว้ คือสมมติเราปลูก 10 ต้น มันจะมีต้นหนึ่งที่เป็นตัวเมีย ก็คือเป็นเพศเมียนะคะ เขาก็จะออกดอกให้เรานี่ นี่คือดอกผักบุ้งนะคะ คุณน้อยนักที่จะได้เห็นนะคะ เช้าๆ อากาศแบบนี้นะคะ ก็เลยเอาดอกผักบุ้ง แหม่มเห็นต้นนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดี ลำต้นสูง ก็เลยเก็บเอาไว้ไม่เด็ดเขา ต้นอื่นจะไม่มีนะคะ อันอื่นก็เก็บกินหมดแล้ว ผักบุ้งแหม่มก็จะปลูกไว้ข้างๆ เนี่ย ดอกผักบุ้งสวยบ่พี่น้อง มาดูสวน มาชมสวน มีพริก มันมีเรื่องแปลก คือแหม่มซื้อดอกดาวเรืองมาจากลอสนะคะ ก็เป็นแบบนี้ แต่เวลาแหม่มเอามาขยายพันธุ์ เหตุไฉนกลายเป็นอีกสีหนึ่ง ทายซิว่าพริกพวงนี้มีกี่เม็ด พวงเดียวนะเนี่ย สอง สี่ หก เจ็ดเม็ด พี่น้องเอ๋ย 7 เม็ด พวงเดียวนะเนี่ย ประเทศไทยเด้อพี่แซมเด้อ มาปลูกแข่งกันบ่พี่แซม พุ้นน่ะ แต่ละพวงนี่พริกเยอะจริงๆ นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องทำการตัด เมื่อกี้พูดถึงดอกดาวเรือง พอมาแปรพันธุ์นะ กลายเป็นสีนี้คุณผู้ชม กลายเป็น มันเพิ่งเด็ดไป นี่ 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 เป็นสีนี้ ดูสิ กลายเป็นสีแบบกระโปรงแดงได้ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจ งงมากเลย เป็นคนปลูกด้วยมือเองเลยนะ เดี๋ยวแหม่มกำลังจะ โอ้ น่าแปลก เมื่อกี้นี้ข้างล่างเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม ข้างบนก็คือนี่เลย นี่ มันเริ่มโรยแล้ว เพราะมันอากาศหนาว มะระได้กินทั้งปี อู้ ขอแนะนำมาปลูกมะระดีกว่าปลูกแตงกวา แตงกวาเนี่ยกินไม่ทันแล้วมันก็เหี่ยว แต่ว่าไอ้มะระเนี่ยเรายังเข้าช่องฟรีซอะไรได้อยู่ ดูสิ แล้วก็ใบยอดมันก็ได้เอามาอ่อมก็อร่อย แม่นบ่พี่ขันทอง บักตังอ๋อ ป๊าด บักเขือนี่มันคือมาหลายแท้ พี่จะได้สิกินทัน ดูสิ เราปลูกเองกินเองก็ภูมิใจนะคะ ลูกมันเยอะจริงๆ พามาอัปเดตสวนหน่อยสิ ตอนนี้แหม่มกำลังเอาดอกดาวเรืองที่ได้พันธุ์มาจากวัดพระธาตุพนม ตอนที่แหม่มไปรำพญานาคนะคะ เป็นดอกดาวเรืองดอกใหญ่เท่ากำปั้นนะ มาดูซิว่าอีก 3 อาทิตย์ต่อไป มันจะเป็นดอกอะไร เดี๋ยวก็รู้ มันจะกลายพันธุ์ไหม เนี่ย ยามว่างแหม่มก็มาเด็ด เด็ดนี้ออก เพราะว่าลูกมันจะได้เยอะๆ ได้กินแบบสะใจ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ผลิตแม่พันธุ์ แหม่มก็ผลิตไว้ตรงเนี้ย หว่านไว้ตรงนี้ เวลาเราจะขยายแล้วก็ไว้ตรงนู้น มะละกอ ที่ตำเมื่อวานเนี้ย นี่ลูกนี้ก็ทานได้ละ กินไม่ทันเลยทีนี้ นี่ ลูกเยอะเหมือนกันนะ คือแหม่มได้เด็ดใบมันออก เพราะใบมันเยอะ เราต้องเอาใบมันออกค่ะ แต่ก้านมันเนี่ย แต่เก็บเอาไว้ เอาไว้รองรับลูกมัน เพราะลูกมันหนัก นี่ก็เลยตอนหลังรู้ละ ก็เลยเอาแต่ใบมัน แต่ก้านเอาไว้ซัพพอร์ต เป็นธรรมชาตินะคะ ต้องมีอะไรรองรับ มนุษย์คนเราเหมือนกัน ทุกอย่างเราก็ต้องมีอะไรรองรับเช่นกันนะคะ ธรรมชาติ เดี๋ยวจะพามาดู ดอกแคนตัส ออกตะปะตะแปะ นี่ไง เมล็ด ได้ตากไว้นะคะ เมื่อวานก็มีการเก็บ เขาเรียกอะไร เก็บเมล็ด เขาเรียกอะไร มะระไว้ อันนี้แม่ยามว่างแหม่มก็มาแต่งใส่ถาดเวลามีแขกมา แล้วก็เอาให้แขกเป็นที่ระลึกนะคะ ตัวนี้คุณผู้ชมเจ้าขา มันมีใยนี่ธรรมชาตินะ เราไม่ทำเอง เขาจะออกมาเป็นธรรมชาติ เป็นขนๆ เนี่ย เป็นเหมือนใยแมงมุมนะคะ อันนี้คือมาตีลังกาแบบนี้ อ๋อ แสดงว่าออกจากกระถาง เมื่อกี้รดน้ำแรงไปหน่อย นี่ไงคะ ต้นที่มันถ่ายเมื่อเช้าเนี่ย อย่างเมื่อกี้เนี่ย คลิปแรก คือดอกไม้เขาเนี่ยสวยค่ะ มีเสน่ห์ ดอกแคนตัส คือดินแหม่มใช้ดินสำหรับแคนตัสที่มันยังมีผสมหินนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็มาดูย้อนหลังได้ สบายดีซีมอน ดอกเขาก็จะมีเสน่ห์นะคะ ใครที่ยังไม่ตื่น แต่หนูตื่นแล้ว นี่ มีเสน่ห์ แล้วก็ดอกแคนตัสแหม่มเริ่มเป็นดอกแล้วนะ แหม่มเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าจะรับแสงแดดช่วงเช้าแค่นั้นเอง ที่เห็นอยู่นี้ก็คือดอกมันนะ นี่ ดอกรุ่นนี้เป็นสีเหลือง เวลาบานออกมานี่สวย รอคอย ก็ไม่นานนะ อันนี้ดอกสีชมพู ว้าว และแล้วนางก็บาน กำลังจะบานให้เราเห็น แต่ต้นนี้ยังไม่บาน แต่อันนี้น่ะยิ่ง มันเป็น Amazing มากตัวเนี้ย ตอนเอามายังไม่ใยเยอะขนาดนี้ ตอนนี้ใยเยอะจนแทบจะไม่เห็นตาของแคนตัสเลยเนาะ ว้าว Look at that. Amazing. มหัศจรรย์ธรรมชาติเนาะ ดูสิ เออ ยิ่งใยเยอะ ทีแรกตอนซื้อมานึกว่าคนขายเนี่ย เอาใยมาพัน ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เขาเป็นของเขาเองธรรมชาติเป็นขนๆ ดึงก็ไม่ออก หนูดึงแล้วก็ไม่ออก เห็นไหม เขาออกมาเอง ว้าว So beautiful. คนขายเขาบอกวันข้างหน้ามันจะมีดอกสีเหลืองแบบนี้ เขาก็เลยเอาดอกพลาสติกมาให้เราดูก่อน นี่คือพันธุ์ของมันนะ มันเก็บเอาไว้ อันนี้คือดอกกุหลาบหิน เขามีเสน่ห์มากเลย สวยไหมคะคุณผู้ชม มีดอกด้วย แล้วเจ้าล่ะ จะเป็นสีอะไรจ๊ะคนสวย เมื่อไหร่จะออกดอกให้เชยชม อันนี้ไม่นานเดี๋ยวก็ออกเป็นดอก นี่ งามบอ อันนี้ใบกะเพราควาย อยากผูกคอตายไต้บักเขือคืน โอ้ย แม่นบ่ เออ จอมสี พี่แดง เจ้าเบิ่งนี่ นี่บักเขือ มาตำบักหุ่ง ตำส้มตำเมื่อวานนี้ ก็มะเขือจากต้นนี่แหละ ปลูกไว้เถอะคุณผู้ชม ปลูกทิ้งไว้ ถึงเราจะมีงานก็ปลูกทิ้งไว้ ไม่นานเดี๋ยวเราก็ได้กิน ค่อยเว้าแม่นบ่ มะเขือมันจะลงเยอะ เดี๋ยววันนี้จะตัดมะกรูด นี่ ส้ม เริ่มละ น้องนาเอ้ย แม่เต่าเอ้ย เอ้ยเพชรเอ้ย ส้มใกล้สิเป็นแล้ว วันนี้ตัดแตงโมออกละ น้องคิม I'm so sad, only last one. มีสองลูก ดูซิว่ามันจะเหลือไหม ลองดู มาดูส้ม ป้าโถ ก็มาลูกดกแท้ล่ะ มันก็หนักเนาะ ป้าโถ อีพ่ออีแม่ <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ย ป้าโถ ป้าโถ ป้าติโถ โอ้ อย่างนี้เขาก็หนักนะเนี่ยเนาะ หนักก็อยู่แบบหนัก เมื่อวานนี้ตัดบักโตนได้สามหน่วย ส้ม ส้มนี่หวานนะ มะนาว มะนาวไม่มีเม็ด กำลังออก มะนาวไม่มีเม็ด อันนี้มะนาวเหลือง เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค บายนะคะ Have a good day. Bye bye. Thank you for watching.